สวัสดีครับ ต่อไปเป็นการแนะนำเครื่องถือท้ายของเรือสีนาทวีของเรานะครับ เครื่องถือท้ายของเราเป็นยี่ห้อโตเกียวไคกิเหมือนกันนะครับ หรือว่า Tokimec ที่เราเคยได้ยินกัน เครื่องนี้ก็จะสามารถมีฟังก์ชัน สี่ แบบครับ ก็คือสามารถถือท้ายด้วย Auto Pilot ถือท้ายด้วย Hand Steering คือตัวนี้ครับ แล้วก็ถือท้ายด้วย Non Follow Up คือตัวนี้ครับ และอีกอันหนึงก็คือต่อรีโมท ก็คือมาเสียบปลั๊กตรงนี้ครับ เอารีโมทมาเสียบ เครื่องถือท้ายของเราสามารถปรับมุมมุมหางเสือได้มากที่สุดก็คือ เจ็ดสิบ องศา เราปรับได้ตรงนี้ครับ จะมีให้เลือก สามสิบ องศา ห้าสิบ องศา หรือ เจ็ดสิบ องศา ได้ตรงนี้ครับ เราจะอธิบายรายละเอียดของ panel ตรงนี้นะครับ ว่าเราสามารถใช้งานอะไรได้บ้าง ตรงนี้เลยเป็นการปุ่มลัดสำหรับเปิดบูทครับ ตรงนี้จะเป็นการเซต Auto Pilot Off Course Alarm ครับ ปุ่มเซตว่าให้ไม่เกินกี่องศาก็จะมาที่เมนูนี้ครับ ส่วนตรงนี้เป็นเข็มทิศไจโรครับ เอาไว้ดูทิศทาง ส่วนจอนี้จะเป็นบอกแบบดิจิตอล แต่ตอนนี้เราปิดการใช้งานอยู่ ตอนนี้เราปิดการใช้งานอยู่ครับ ตรงนี้จะลิงก์กับเข็มทิศไจโรครับ ตรงนี้จะเป็นพวงมาลัยใช้บังคับหางเสือครับมุมหางเสือตามที่เราต้องการ อย่างที่บอกครับสูงสุดได้ถึง เจ็ดสิบ องศาครับ ตรงนี้เป็นเปิดใช้งานปั๊มครับ ปั๊มหนึ่งปั๊มสอง ตรงนี้เป็นเปิดใช้งานระบบครับ เลือก System หนึ่งหรือ System สอง เป็น Backup ปั๊มหนึ่งปั๊มสอง วิธีเริ่มใช้งานครับ ตอนแรกเราจะใช้งานโหมด Hand Steering หรือถือพวงมาลัยอันนี้ก่อน เราก็จะมาสตาร์ทปั๊มครับของตัวนี้ ถ้าอยู่ในทะเลเปิดใช้ตัวเดียวก็พอครับ แต่ว่าในร่องน้ำหรือการจราจรคับคั่งนะ ต้องการ maneuvering ที่คล่องตัวเราจะใช้ สอง ตัวครับ เปิด สอง ตัวเลย การเปิดปิดปั๊ม เปิดตรงนี้ครับ เมื่อเราทำการเปิดใช้งานปั๊มแล้ว เรามาเลือกที่ System ครับ ว่าจะใช้ หนึ่ง หรือ สอง โดยมากเราก็จะสลับกันใช้บนเรือเราครับ ทุก สิบห้า วันเราก็จะเปลี่ยน เราใช้อีกตัวหนึ่งเป็น backup แล้วก็มาที่โหมดครับ อันนี้เก่าหน่อยครับ โหมด ถ้าถือท้ายด้วยมือเราก็จะเลือก Hand Steering ครับ แล้วถ้าจะเป็น Auto Pilot เราก็บิดมาทางนี้ครับ และเรามาปรับปุ่มเข็มที่เราต้องการ โดยการกดลงไปให้ยุบลงแล้วบิดคอร์สที่เราต้องการ เข็มที่เราต้องการให้ Auto Pilot ทำงานครับ เราจะบิดตรงนี้ พอบิดตรงนี้ปุ๊บ แล้วเข็มที่เราต้องการก็จะขึ้นที่หน้าจอนี้ครับ ต่อไป เป็นโหมด non follow up ครับ non follow up เราก็เลื่อนมาทางนี้ครับ non follow up ต้องขออภัยนะครับ ตรงนี้สติกเกอร์เขาหลุดไป พอเราเลือกโหมด non follow up เราก็ควบคุมทิศทางของหางเสือด้วยตรงนี้ครับ จะไปซ้าย หรือไปขวา starboard ตามที่เราต้องการครับ ต่อจาก non follow up ก็คือรีโมทครับ เราสามารถบิดเข้าไปได้อีก เมื่อเราบิดมาที่โหมดรีโมท เราก็เอาตัวสายปลั๊กรีโมทมาเสียบที่จุดนี้ครับ ได้เลยเผื่อว่ากัปตันอยากจะทำการบังคับหางเสือด้วยตัวเองที่ปีกสะพาน หรือนำร่องต้องการใช้งานในที่ที่ทัศนวิสัยมองเห็นได้ดีมากกว่า เราก็จะใช้รีโมทครับ แต่โดยทั่วๆไปเราก็จะใช้อยู่ สอง โหมดครับ Hand Steering หรือไม่ก็ Auto Pilot ถ้า Hand Steering มีปัญหาแล้วก็ใช้ Non Follow Up แทน